การเข้ากลุ่มสาธารณะของ iTalk 2499 และ iTalk 1999 จะไม่ยากอีกต่อไป วันนี้จะพามาเข้ากลุ่มได้ด้วยตัวเองกันค่ะ ทำยังไงไปดูกันเลย ในเครื่องนี้จะเห็นได้ว่ามีเพียง1กลุ่มเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
วิธีที่เราจะเข้าไปหาชื่อ Account เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆค่ะ โดยไปที่เครื่อง iTalk 2499 ของเรานะคะ เข้าไปที่เมนูสุดท้าย Local Setting กด Enter และเลื่อนลงไปจนถึงเมนูที่ 10 หรือเมนู About ค่ะ กดยืนยันอีกครั้ง และใช้ปุ่มด้านล่างปุ่ม PTT นะคะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเจอเข้ากับหัวข้อ Account แล้วก็เลขเครื่องค่ะ เราจะใช้เลขตรงนี้เนี่ยในการกรอกเข้าไปนะคะ
หลังจากที่ได้เลข username มาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์ตามนี้เลยค่ะ หรือจะสะดวกสแกน QR code ก็ทำได้เช่นกันนะคะ
โดย username นะคะ จะเป็นเลข ID เครื่องของเราค่ะ และ password เนี่ยก็คือเลข 16 ตัวนะคะ จากนั้นนะคะกรอก verification ทั้งหมด 4 ตัวตามกรอบรูปด้านขวามือด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยกด login ได้เลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเพื่อนๆจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะมีจำนวนของกลุ่มสาธารณะทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่กลุ่ม ID ชื่อกลุ่มนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มไหนนะคะ สามารถกดจอยกลุ่มได้เลยค่ะ ถ้ามี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่ากลุ่มได้ทำการเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการออกจากกลุ่มไหนเนี่ยก็กดที่ exit group ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามี pop up เด้งขึ้นมาแสดงว่าออกจากกลุ่มเรียบร้อยค่ะ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถปิดเครื่องนะคะ แล้วเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการตั้งค่าของเราเนี่ยอยู่ที่เครื่องเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันนะคะ ว่ากลุ่มที่ตั้งค่าไปเนี่ยขึ้นที่เครื่องหรือยัง จากที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะว่ากลุ่มสาธารณะที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมาปรากฏอยู่ที่จอของเครื่องเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ สำหรับคนที่งงนะคะว่ากลุ่มสาธารณะเนี่ยคืออะไรนะคะ
คือกลุ่มที่ผู้ใช้งาน iTalk ที่ต้องการแลกเปลี่ยนสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะซื้อเครื่องมาจากไหนก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ
แล้วถ้าอยากมีกลุ่มสาธารณะเป็นของตัวเองต้องทำยังไง ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ติดต่อทางทีมผ่านแอดมิน ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทางไลน์นะคะ และอย่าลืมชวนสมาชิกท่านอื่นๆ เข้าร่วมและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ
ซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่มส่วนตัวนะคะ อันนั้นเนี่ยต้องให้ทางทีมเป็นคนเพิ่มให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ NWD วิทยุสื่อสาร หรือโทร 0838017878 ทาง LINE แอดหรือกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ความสำเร็จของคุณด้วยโซลูชันของเรา วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย